กินยำนำกันค่ะทุกคน ลวกลูกชิ้นกับลวกวุ้นเส้นแล้วก็หั่นหัวหอม ตั้งโอใส่แล้วก็ใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดเลยค่ะ
ว่ายังไม่
ใส่อีกทัพพีหนึ่งก่อนค่ะ ชึบ หอม มากินนำกันค่ะ มากินนำกันเด้อ หอมผักตั้งโอค่ะ ลวกเอ็น เขาเอิ้นหยัง เอ็นหมึก ลวกลูกชิ้น วุ้นเส้น เสร็จแล้วชิมก่อน แซ่บบ่ ไอ้จิ๋วชิมบ่
สูตรอะไร
เปรี้ยว เสร็จแล้วจ้า เสร็จแล้ว